ล้างล้างแปรงยัง เอาแปรงล้างก่อน
เออเอาเอา
ล้างสะอาดยัง
จ้าโอ้
ล้างแก้วด้วยน่ะน่ะ
ดีแบบดีเอานั่งนั่งนั่ง
ล้างแก้วด้วยแก้วอ่ะ เอ๊ะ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 ของเพื่อนเขา
เอามาทางนี้ลูกมา
อ่ะไปไป ไปนั่งกินไอติม อ่ะนั่งนี่นั่งนี่นั่งตรงนี้เลยกินแล้วจะได้ล้างมือ
ไม่ไม่เปิดน้ำเล่นครับพอไม่ใช้ต้องปิดเออ เดี๋ยวเดี๋ยว เออไม่ใช้ปิด เออใช้ก็นั่น
ไปนะ ไปนะ จุ๊บจุ๊บก่อน เดี๋ยว bye bye พ่อด้วย เดี๋ยวไปให้พ่อดู bye bye